มาถึงแล้วครับ อีกหนึ่งขบวนครับ เป็นของ ประสงค์พาวเวอร์ครับพี่น้องครับกำนันยุ่งครับ เพิ่งมาถึงครับ พ่วงมาเลยครับ เครื่องปั่นไฟครับ โอ้ยรถมีแต่คันสวยๆครับของ พี่กำนันครับ เมืองเคนครับ ร้อยห้าสิบครับตัวนี้เป็น ร้อยห้าสิบ เอส พี ตัวนี้เป็นนิปปอนนะครับ ตัวนี้เป็นนิปปอนนะครับ ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบครับ คันนี้ขนมาร้อยห้าสิบหนึ่งเครื่องสองเครื่องสามเครื่องครับ ของพี่กำนันเยอะจริงๆครับ มีปั๊มน้ำมันมาในตัวนะครับนี่ครับ ปั๊มน้ำมันมาในตัวครับพี่น้อง คือเติมน้ำมันจากที่นี่ได้เลยครับ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบครับ สองร้อยห้าสิบ โอ้ยงามงามงาม รถก็พ่วงมาเลยครับพ่วงมาเลย นี่ข้างล่างใส่ของได้อีกเลยครับพี่น้อง นอนมากก็ได้นอนมากแต่ลาดบุรีรถก็ได้นี่คันว่ายานเปื้อน ครับ นี่ครับ พี่ยงเอานิปปอนมาทั้งหมดเลยครับ ข้างหน้าเป็นนิปปอนทั้งหมดเลยนะครับ รถสวยครับ พ่วงมาเลยครับพี่ยุ่งพ่วงมาเลย ประสงค์พาวเวอร์ตัวนี้สองร้อยห้าสิบเลยครับโอ้ยเอามาปั่นเวทีเพิ่งเด้พี่น้องเอ้ย ครับนี่ถังน้ำมันครับ เติมได้เลยเอาขึ้นมาแล้ว ครับ ตัวนี้ร้อยห้าสิบตัวนี้เป็น โอ้ยฟิตเปี้ย ใส่มาแบบฟิตเลยพี่น้องเบิ่งดิล่ะเอานิ้วโจกเขาไปไปไป <laughs> เขาบ่ได้เลยพี่น้องนิ้วล่วงเขาบ่ได้เลย ฟิตเปี้ยครับ ฮะ เหยื่อปลาจะเอากลับบ้านเหรอ เออเดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ไปตกหลังเออไปตกหลังโรงงานใช่ไหมหลังโกดังน่ะ <laughs> ลูกน้องกำนันครับเพิ่นจะเอาไปตกปลาหลังโกดังครับ โอ้นิปปอนครับร้อยห้าสิบ โอ้ยพี่ยุ่งจัดหนักจริงๆครับเอ้ เอาพี่น้องมาชมได้ครับแสงสีเสียงภายในงานครับตัวนี้กำลังติดแล้วครับโซนนี้ติดเป็นไฟพลิกนะครับไฟพื้น คือพื้นพื้นหญ้าทั้งหมดจะเป็นสีครับ พื้นหญ้าทั้งหมดจะเป็นสีครับ แล้วก็ทีมงาน ไอ แอล อี ดี ก็กำลังติดไฟย้อมต้นเทียนนะครับ นี่ครับ ไฟย้อมต้นเทียนบีมโอ้บีมกี่หัวครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูครับ กำลังขนลงครับ ไอ้เว้ยบีมยักหัวนี่ บีมใช่ยักหัว ฮะ
หลายอยู่ประมาณ
บีมบีมของยี่ห้ออย่างนี้
ของยี่ห้อเราเอง
บ่
แมน เป็นเป็นฟินไลท์
บ่
ฟินไลท์
เพิ่นขายเล็กแล้วจักบาทเนี่ย โอ้เดี๋ยวต้องถามเพิ่น
โทรเข้าบริษัทเช็คราคาดูนะครับ ฟินไลท์จะมีจะมีหลายรุ่นนะครับ
ดูบีมครับ
มีตัวห้าแปดศูนย์ตัวนั้นคือห้าแปดศูนย์ ห้าร้อยแปดสิบวัตต์ ตัวนี้จะเป็น
เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวดูทีมงานขนลงก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง รอฝนมาพอดีครับแป๊บหนึ่งครับ